หมดอนาคต คิมซูฮยอนดับแล้ว เผยชัดพระเอกตัวท็อปคนใหม่เตรียมขึ้นแท่นแทนที่ค่ะ เรียกว่ายังเป็นประเด็นที่ยังคงร้อนระอุอย่างต่อเนื่องนะสำหรับกรณีถ้าไม่หยุดแถฉันจะแฉอีกของอดีตพระเอกขวัญใจสาวๆอย่างคิมซูฮยอนซูเปอร์สตาร์ชายแถวหน้าของวงการบันเทิงเกาหลีใต้พูดได้เลยนะคะว่าเป็นเบอร์หนึ่งในก่อนหน้านี้ก็ไม่ผิดค่ะแต่ตอนนี้นะคะพระเอกหนุ่มขวัญใจสาวๆกำลังถูกสาปอย่างหนักหลังจากที่ครอบครัวของนักแสดงสาวคิมแซรนออกมาเปิดเผยความสัมพันธ์ในอดีตพร้อมกับเบื้องหลังการเสียชีวิตที่มาจากการกดดันของบริษัท GoldMedalist ของคิมซูฮยอนซึ่งจากเรื่องราวที่บานปลายในครั้งนี้ทำให้กระทบต่อภาพลักษณ์ของนักแสดงชายอย่างรุนแรงทั้งแฟนคลับหันหลังให้และไม่สนับสนุนเขาอีกต่อไปรวมไปถึงแบรนด์ดังระดับโลกต่างๆที่ตัดสินใจยกเลิกสัญญาทางธุรกิจเพราะว่าข่าวเช้านี้ส่งผลให้ตอนนี้ค่ะพระเอกดังทนไม่ไหวต้องหนีออกนอกประเทศโดยยังไม่มีรายงานข่าวนะคะว่าเขาจะกลับมาเผชิญหน้าอีกครั้งเมื่อไหร่ค่ะและจากเรื่องดังกล่าวนี้นะคะถ้าหากว่าคิมซูฮยอนเนี่ยถอนตัวออกจากวงการบันเทิงจริงๆการจัดอันดับนักแสดงชายที่มีค่าตัวแพงที่สุดในเกาหลีใต้ก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ดังนั้นค่ะวันนี้ PEAK Time เลยจะพามาดูกันว่าใครที่จะพอขึ้นแท่นพระเอกค่าตัวสูงสุดคนต่อไปของเกาหลีใต้กันบ้างค่ะคนแรกเลยนะคะคืออีจองแจค่ะอันที่จริงแล้วนะนี่ไม่ใช่เรื่องใหม่เพราะว่าหากย้อนกลับไปในปี สองพันยี่สิบสอง คิมซูฮยอนค่ะได้เสียแชมป์ให้กับพระเอกรุ่นใหญ่อย่างอีจองแจนักแสดงนำจาก Squid Game โดยในซีซั่นหนึ่งนะอีจองแจเนี่ยได้รับค่าเหนื่อยเพียงแค่สามร้อยล้านวอนแต่เพราะว่าความสำเร็จของผลงานชิ้นเอกนะคะทำให้เขาเนี่ยได้รับเงินมากขึ้นในซีซั่นสองโดยได้รับเงินเป็น หนึ่งพัน ล้านวอนต่อหนึ่งตอนเลยทีเดียวค่ะต่อมาคนที่สองนะคะอีมินโฮค่ะเป็นอีกหนึ่งพระเอกสุดหล่อที่คร่ำหวอดอยู่ในวงการบันเทิงเกาหลีใต้มานานนาค่าตัวเนี่ยแรงไม่แพ้ใครแน่นอนโดยพระเอกเจ้าของฉายาจูบสมจริงอีมินโฮในปี สองพันยี่สิบสอง นักแสดงหนุ่มได้มีผลงานซีรีส์อเมริกาชื่อว่าบ้านที่ไม่มีอยู่จริงปาจิงโกะนะที่ผลิตโดย Apple ที วี สำหรับเรื่องนี้ไม่เพียงเส้นเรื่องหลักเข้มข้นเท่านั้นแต่บทเลิฟซีนก็ยังร้อนแรงสุดๆไม่แปลกใจเลยค่ะที่งานนี้พระเอกดังจะฟันค่าตัวไปถึง หนึ่งพัน ล้านวอนต่อหนึ่งตอนต่อมาคนที่สามค่ะพัคโบกอมอีกหนึ่งพระเอกขวัญใจสาวๆนะที่ส่วนตัวเนี่ยก็แอบกรี๊ดกราดอยู่เหมือนกันค่ะเรียกว่าจากนักแสดงสมทบที่ได้รับบทเล็กๆในซีรีส์ปัจจุบันค่ะพัคโบกอมกลายเป็นนักแสดงรุ่นใหม่ที่เต็มไปด้วยรูปลักษณ์หล่อเหลาแล้วก็ความสามารถครบเครื่องโดยเฉพาะผลงานล่าสุดค่ะยิ้มไว้ในวันที่ส้มไม่หวาน When Life Gives You Tangerine นะคะ โบกอมเนี่ยพลิก character ที่แตกต่างไปจากที่ผ่านมาอย่างสิ้นเชิงค่ะ ว่ากันว่าเพราะว่าความทุ่มเทอย่างสุดตัวเนี่ยทำให้โบกอมได้รับค่าเหนื่อยจากเรื่องนี้สูงถึง ห้าร้อย ล้านวอนค่ะ ต่อมาคนที่สี่นะคะ พัคฮยองชิกค่ะ ชาวเน็ตหลายคนนะคะมักจะดูถูกว่าไอดอลที่เบนเข็มไปเป็นนักแสดงเนี่ยมักจะไม่ประสบความสำเร็จหรอก แต่ไม่ใช่กับพัคฮยองชิกค่ะ โดยเขาเนี่ยเป็นสมาชิกวง Children of Empire นะคะกลับเป็นศิลปินที่ไปได้ไกลกว่าการคาดเดา โดยเฉพาะผลงาน Doctor Slump ค่ะ หัวใจหมอไม่มอดไหม้ที่นักแสดงหนุ่มทุ่มเทความสามารถอย่างสุดตัว ได้รับค่าเหนื่อยมากถึง ห้าร้อย ล้านวอนต่อหนึ่งตอนค่ะ ต่อมาคนที่ห้าค่ะ ชเวมินชิกค่ะ โดยคุณชเวมินชิกนะคะคือนักแสดงระดับตำนาน นักแสดงรุ่นเก่าเลย โดยเขาเป็นที่รู้จักจากบทบาทการแสดงในภาพยนตร์เรื่อง Old Boy I Saw the Devil แล้วก็ Lucy นะคะ แล้วแม้ว่าปัจจุบันเนี่ยจะอายุมากแล้ว แต่ฝีมือการแสดงยังเป็นที่ยอมรับ โดยในปี สองพันยี่สิบสอง ค่ะ เขาได้รับค่าเหนื่อยนะ สามร้อยห้าสิบ ล้านวอนต่อหนึ่งตอน จากผลงานแสดงเรื่องคาสิโนค่ะ ต่อมาคนที่หกนะคะ ซงจุงกิค่ะ อีกหนึ่งพระเอกหนุ่มที่สุดฮอตนะ แต่ต้องบอกว่าค่าตัวเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ หนีไม่พ้นนะ ซงจุงกิพระเอกจากซีรีส์ Descendant of the Sun ค่ะ แล้วก็มีอาธดานสงครามสยบบัลลังก์ วินเซนโซ แล้วก็ Reborn Rich นะคะ ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด มีรายงานว่าเขาได้รับค่าจ้างจากผลงานเรื่อง วินเซนโซ สองร้อย ล้านวอนต่อหนึ่งตอนนะคะ แล้วในปีต่อมาผลงานเรื่อง Reborn Rich เนี่ยก็ค่าตัวเขาพุ่งนะไปเป็น สามร้อย ล้านวอนต่อหนึ่งตอนค่ะ ต่อมาคนที่เจ็ดนะคะ จูจีฮุนค่ะ อีกหนึ่งคนอย่างจูจีฮุนนะนักแสดงชาวเกาหลีใต้ที่มีชื่อเสียงโด่งดัง มีผลงานทั้งภาพยนตร์ทั้งซีรีส์ แล้วก็เป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางในวงการบันเทิง ด้วยความสามารถทางการแสดงที่หลากหลายและก็โดดเด่นนะทำให้เขาเนี่ยสามารถถ่ายทอดบทบาทต่างๆได้อย่างสมจริงแล้วก็น่าประทับใจ ว่ากันว่าเขาค่ะได้รับค่าตัวจากการแสดงในเรื่องจีริซันไป สองร้อยห้าสิบ ล้านวอนต่อหนึ่งตอนค่ะต่อมาคนที่แปดนะคะ ฮยอนบินค่ะ พระเอกฮอตตลอดกาลอย่างฮยอนบิน หนึ่งในนักแสดงที่ดังที่สุดของเกาหลีใต้ มีผลงานเป็นที่จดจำมากมายค่ะ อย่างเช่น My Name is Kim Sam-soon นะคะ แล้วก็มี Secret Garden นะคะ The World That They Live In รวมไปถึงผลงานขึ้นหิ้งอย่าง Crash Landing on You ค่ะ ที่ทำให้สาวๆทั้งเกาหลีและก็ไทยคลั่งไคล้กันยกใหญ่ โดยจากการหาข้อมูลนะคะ พบว่าเขาเนี่ยได้รับค่าจ้าง หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านวอนต่อหนึ่งตอน จากการแสดงในผลงานชิ้นนี้ ซึ่งช่วงนี้ค่ะก็กำลังหวานกับคุณแม่คนสวยอย่างซนเยจินอยู่ ไม่รู้ว่าจะมีผลงานออกมาให้ได้ติดตามอีกเมื่อไหร่ค่ะต่อมาคนที่เก้านะคะ อีบยอนฮอนค่ะ พระเอกตัวท็อปที่เคยไปโกอินเตอร์ในฮอลลีวูด อีบยองฮอน นักแสดงชายจากละครเรื่อง Mister Sunshine ได้รับค่าตัวจากการแสดงเรื่องดังกล่าวอยู่ที่ตอนละ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านวอน ซึ่งเรื่องนี้ค่อนข้างมีเนื้อหาที่ยาวถึง ยี่สิบสี่ ตอน ดังนั้นเขาจึงรับทรัพย์จากเรื่องนี้ไปได้ไม่ต่ำกว่า ส มพันหกร้อย ล้านวอนเลยทีเดียวค่ะ ต่อมาคนที่สิบนะคะ อีซึงกิ ปิดท้ายกันด้วยพระเอกฝีมือดีค่ะ เจาะใจคนทุกเพศทุกวัยอย่างอีซึงกิ นักแสดงหนุ่มมากความสามารถ โดยเฉพาะผลงานบูบูนะคะ ต้องยกให้เขาคนนี้เลย คำที่ว่าจ้างร้อยเล่นล้านต้องนึกถึงพระเอกหนุ่มคนนี้ ด้วยทักษะการแสดงที่ครบเครื่องจึงมีรายงานว่าอีซึงกิเนี่ยได้รับค่าจ้าง หนึ่งร้อย ล้านวอนต่อหนึ่งตอนจากการเล่นซีรีส์ฟอร์มยักษ์อย่างวากาบอนค่ะ มีแต่พระเอกตัวท็อปๆทั้งนั้นเลยนะคะคุณผู้ชมไม่รู้ว่าคิมซูฮยอนเนี่ยจะดับจากข่าวเช้าในขณะนี้ตอนไหนนะ เพราะว่ามีผลกระทบไม่น้อยเลยอย่างที่เราได้รายงานกันให้ได้ทราบไปก่อนหน้านี้ พระเอกคนไหนนะที่จะขึ้นแท่นพระเอกค่าตัวสูงสุดอันดับหนึ่งของเกาหลีต่อไป ลองคอมเมนต์มาทายกันค่ะ